พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะคะกับการติดตามข้อมูลข่าวสารการโหวตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ สามสิบ
ค่ะ
เราไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาพูดถึงกรณีดังกล่าวในการเกาะติดสนามเลือกตั้งกันหน่อยค่ะ โดยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็เกาะติดเกาะติดสนามเลือกตั้งกันเลยค่ะอยากเห็นประเทศไทยเดินหน้าโดยการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ในวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาอยากเห็นการลงมติการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นการเมืองศรีวิไลค่ะประเทศชาติต้องการที่จะเดินหน้าอย่างพ่อค้าแม่ค้าค่ะที่สนามช้างเผือกเทศบาลนครยะลานะคะนายวิชัยสิริธรรมพัฒน์ค่ะพ่อค้าร้านเปาะเปี๊ยะทอดนะคะก็บอกว่าอยากให้จบการโหวตโดยเร็วอยากให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าขอให้เศรษฐกิจนั้นเดินไปข้างหน้าพัฒนาในสิ่งที่ดีขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปค่ะรวมไปถึงการออกนโยบายที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนส่วนทางด้านแม่ค้านะคะที่ขายข้าวแล้วก็ขายสปาเกตตี้ค่ะก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะอยากให้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีแค่ครั้งเดียวถ้าได้นายกก็คือให้ได้ไปเลยไม่อยากให้โหวตหลายครั้งเพราะว่าต้องการให้ประเทศไทยนั้นเดินหน้าให้ได้จัดตั้งรัฐบาลได้เข้ามาทำงานเร็วๆช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงนี้เศรษฐกิจผันผวนก็อยากให้ นโยบายของรัฐบาลเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะเช่นเดียวกับคุณนูรีซาคอปอนะคะแม่ค้าขายไก่กรอบเกาหลีค่ะก็บอกว่าอยากให้ในวันพรุ่งนี้เป็นการเลือกโหวตนายกแค่ครั้งเดียวใครจะเป็นก็ได้ถ้าเป็นคุณพิธาก็ยินดีแต่ถ้าได้นายกคนอื่นก็ยินดีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบก็ขอให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ พัฒนาการค้าขายให้รุ่งเรืองให้สมกับที่ว่าเมืองศรีวิไลการเมืองคือศรีวิไลอยากให้ประเทศไทยเรานั้นเป็นเมืองศรีวิไลค่ะ